ไปที่ระยองครับปรากฏว่ามีผู้ป่วยซึมเศร้ารายหนึ่ง
ค่ะ
ก็เอาคือเนื่องจากว่าหายออกไปจากบ้านนาน 3 วัน จนสุดท้ายครับพนักงานซึ่งไป ตัดหญ้าเนี่ยไปเจอกระเป๋าแล้วในนั้นมีเงินด้วยครับตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามหาตัวสามีของคนที่เอากระเป๋ามาทิ้งครับพนักงานของแขวงการทางบ้านฉางจังหวัดระยองครับก็ไปตัดหญ้าข้างทางหันไปเจอกระเป๋าครับหลังจากนั้นก็เปิดดูในกระเป๋ามีเงินก็เลยไปแจ้งตำรวจที่สภ.นิคมพัฒนาตามหาเจ้าของเงินก็คิดว่าเจ้าของเงินคงจะเดือดร้อนนะครับเพราะว่าสมัยนี้เงินทองมันก็หายากครับหลังจากนั้นสารวัตรงานป้องกันและปราบปรามสภ.นิคมพัฒนาก็เชิญพนักงานตัดหญ้าพลเมืองดีเข้ามาให้ปากคำแล้วก็เปิดกระเป๋าครับคุณผู้ชมไปเจอบัตรประจำตัวประชาชนมีหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็เงินสดในกระเป๋าเนี่ย 65,000 บาทก็เลยไปติดตามหาตัวญาติของคนที่เป็นเจ้าของกระเป๋าสุดท้ายเจอแล้วนะ
เจอแล้วค่ะ ก็โทรไปตามสามีนะคะ ก็ยอมรับว่าเมียเนี่ยเป็นเจ้าของกระเป๋าเงินเนี่ยเมียป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้หายออกจากบ้านไป 3 วันแล้ว ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีปากเสียงกันก่อนที่เมียจะหนีออกจากบ้านที่มาบตาพุธค่ะ จนถึงมาบริเวณนี้แหละ ก็มีพลเมืองดีมาเจอกระเป๋าค่ะ ห่างจากบ้านประมาณ 30 กิโลเมตรแน่
ครับ
ตอนนี้เป็นห่วงเมียมากๆ เพราะว่าเมียเนี่ยมีอาการซึมเศร้าด้วย ที่สำคัญตอนนี้ไม่มีเงินติดตัวไปเลย อยากให้เมียเนี่ยติดต่อกลับมาที่บ้าน เมียเนี่ยจริงๆแล้วอยู่กินกันมา 20 กว่าปีแล้วนะคะ ที่สำคัญมีลูกด้วยกัน 1 คนด้วยค่ะ
อะไรซึมเศร้าผมพาไปหาหมอคลินิกครั้งหนึ่ง แต่ก็ล่าสุดยังไม่ถึงเดือนนะ ไปหาโรงพยาบาลกรุงเทพ ก็กินยาเขาให้ยามา20 วันมันก็กินแค่7 วันอย่างเงี้ยมันก็ไม่กินแล้ว ถ้าบอกให้กินหน่อยก็เอาแล้วคือแล้ว มันเหมือนแบบมัน ออกลูกทะเลาะ
หลังจากนั้นตำรวจสภ.นิคมพัฒนาก็ให้ญาติลงบันทึกประจำวันไว้แต่ก็ยังไม่ได้คืนเงิน 65,000 บาทให้กับสามีแต่อย่างใดนะครับขณะเดียวกันญาติก็ไม่ได้ติดใจก็ให้ตำรวจเก็บเอาไว้แล้วก็ชื่นชมพลเมืองดีนะครับที่ช่วยทำความดีแล้วก็ไปแจ้งกับตำรวจให้ติดตามหาญาติครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ